สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินอินชอนนะครับผม ซึ่งผมจะเดินทางกลับประเทศไทย และก็ได้ทำการจองตั๋วผ่านแอปไปนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งขั้นตอนการบินกลับประเทศไทยนะครับผม เอาไว้เป็นความรู้นะครับสำหรับคนที่มาทำงานเกาหลี และยังบ่เคยบินกลับนะครับ อาจจะเป็นงงๆคือผมนี่แหละผมกับเทื่อแรกคือกันแหละครับผม เดี๋ยวจังใดกะนำไปเบิ่งนำกันครับผม ไป อันดับแรกเขาต้องมาที่ป้ายนี่เนาะครับผม เพื่อเช็คเที่ยวบินเจ้าของว่าเขาต้องไปเช็คอินตรงไหนตรงไหนเนาะครับผม ตรงล็อกไหนเองสินะประมาณนี้ อันนี้ของผมอยู่ ผมไปกับแอร์เอเชียนะครับผมกะที่ประมาณนี้ สิบเอ็ดโมงสิบห้านะครับผม ผมไปลงดอนเมือง อันนี้เช็คบินอยู่ล็อก เอ็ม ศูนย์ เก้า ถึง เอ็ม หนึ่งหก นะครับผม ไปครับเข้าไปเช็คอินกัน
지정된 모든 물질이나 재료물들은
เห็นล็อกแล้ว เห็นล็อกแล้ว ใช่ละนี่ไงแอร์เอเชีย
또한 인천공항에서는
แดงๆนะครับ แม่นแล้วครับผม
엑스레이로 정비를 계속하여
แม่นแล้ว เดี๋ยว
여객 안전을
ไปเช็คอินก่อนครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ได้ตั๋วได้หยังมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวเข้า gate เนาะครับผม อันนี้เจ้าหน้าที่ที่เช็คอินเพิ่นให้มาเนาะครับ เพิ่นว่าเวลาเดินทางไป gate นะครับ ประมาณ สี่สิบ นาที ก็สิเริ่มจากเคาน์เตอร์เช็คอินตรงนี้เนาะครับผม เริ่มจากเคาน์เตอร์เช็คอินตรงนี้ แล้วก็ไปเข้าอันตมนะครับผม เข้าตมแล้วก็ลงไปขึ้นรถไฟเนาะครับผม ลงไปขึ้นรถไฟแล้วก็ย่างไปขึ้น gate เนาะครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับผม พอย่างออกจากตรงนั้นตรงประตูทางซ้ายมือน่าจะเป็นด่านตรวจคนเข้าเมืองหรือตมนะครับผมน่าจะนะผมก็บ่รู้ผมก็งงกันเดี๋ยวผมสิย่างเข้าไปถามเขาอยู่ แต่ว่าตรงอีกช่องหนึ่งทางขวาจะเป็นเหมือนลงไปหารถไฟครับผม เดี๋ยวผมไปลุยผมกันเดี๋ยวสิมาบอกสู่ฟัง ตอนนี้เฮาย่างออกมาจากด่านตมแล้วนะครับผม ว่าแล้วว่าสิเบิ่งผิดย่างเข้าไปอีกทางกันซ้ายมือเนาะครับผม อันเจ้าหน้าที่เลยว่าให้มาต่อแถวฝั่งขวามือ ซึ่งเป็นทาง ซึ่งเป็นด่านตรวจคนเข้าเมืองเนาะครับผม เฮาก็ย่างเข้ามาทางขวามือนั่นล่ะ แล้วก็ ย่างเข้ามาเรียบร้อยก็ตรวจอิหยังตรวจกระโปรงตรวจกระเป๋าอิหยังเรียบร้อยแล้วก็ไปแล้วครับ เดี๋ยวเฮาสิไปไอ้นี่เนาะครับผมไป gate ที่เฮาจะขึ้นเครื่องมื้อนี้เนาะครับผม ซึ่ง gate ที่บินมื้อนี้คือ gate ที่ ร้อยยี่สิบเอ็ดเนาะครับผม เฮาก็สิไปตามป้ายแล้วครับ ไปบ่ยากดอก ไปกันครับ เฮาย่างออกจากตมมาแล้วครับก็จะพ้อป้ายอันนี้รถครับนี่ป้ายใหญ่ๆนี่ ให้ย่างไปป้ายสีป้ายสีเขียวใหญ่ๆนี่ครับผม หนึ่งร้อยหนึ่งถึงสองร้อยเจ็ดสิบ เฮาก็สิย่างไปตามป้ายแล้วนะครับผม ไปกันครับผม ตอนนี้เฮาย่างถึงทางออก ยี่สิบแปดนะครับ แต่ว่าเพื่อนบอกให้ลงไปทางตรงข้ามให้ลงบันไดเลื่อนไปเนาะครับผม เพื่อไปขึ้นรถไฟเนาะครับผม เฮาก็สิย่างไป แล้วก็เฮาจะเลี้ยวขวานะครับผม เลี้ยวขวานะครับ ใส่หลักทางทางลง อ๋อนี่นี่นี่บันไดเลื่อนอยู่นี่ครับผม เอายางมาฮอดยี่สิบแปดแล้วก็ลงทางขวานะครับผม ไป พอเขาลงมาแล้วให้เลี้ยวขวาอีกเทื่อนึงนะครับ เขาลงมาแล้วก็ย่างมารอขึ้นรถไฟเนาะครับผม ไปยัง gate เฮาครับ ตอนนี้เขาย่างมาใกล้ฮอดแล้วนะครับผม ยังย่างลงข้างในกัน ขึ้นมาถึงหน้า gate แล้วเนาะครับผมก็ บืดดอกครับแนวกิน หากินหลายอยู่ร้านร้านขายของหลายอยู่ ขายกับข้าวก็มีอย่างเทิงนี่ ร้านขายของแบรนด์เนมอย่างหลายครับผู้ใดมักช็อปช็อปเลยครับ ตามสบาย แต่ตอนนี้ขอไปกินข้าวก่อนครับผม มาครับ เวลาเหลืออะไรหากินข้าวก่อนบัดนี้ รสชาติก็จะประมาณไอ้ข้าวหมกไก่บ้านเฮาเนาะครับผม แล้วก็เพิ่นจะมีเกี๊ยวน้ำมาให้นำเนาะครับผม ชุดนี้ราคาหนึ่งหมื่นสองพัน ห้าร้อยวอนนะครับผม ร้านตรงนี้เป็นบรรยากาศที่ว่า เฮานั่งกินข้าวแล้วก็เหลียวเบิ่งเครื่องบินขึ้นเครื่องบินลงเนาะครับผม เบิ่งความสวยงามของสนามบินนะครับผม ไปขึ้นเครื่องกันครับผม ไป จะได้กลับบ้านแล้ว ไปไป บ่ค่อยดีใจเด้นี่ ตอนนี้เราก็ฮอดในสนามบินดอนเมืองเนาะครับผม อันดับแรกลงเครื่องมากอะเขาด่านตรวจเนาะครับผมเขาด่านตรวจแล้ว เขาก็ย่างขึ้นมาชั้นสามแล้วครับผมด้านหลังผมนี่ ด้านหลังผมเป็น ไอ้ กลุ่มแรงงานเนาะครับผม เพิ่นบอกไว้จังซี่เวลากลับมา เวลากลับมาพักนะครับบ่เกี่ยวว่าจังมือนะครับ กลับมาคุณต้องยื่นใบนะครับ ยื่นใบที่เขาแนบให้ก่อนเฮาบินออกนอกประเทศนะครับผม แล้วบาทนี้เพิ่นว่าเวลามือจะกลับอ่ะไปขอใบ จงสิบสองนะครับอยู่กลุ่มแรงงานจังหวัดเนาะครับผม และก็เอามายื่นเพิ่นอยู่นี่เนาะครับผมอยู่นี่เปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะครับผม โอเคครับตอนนี้เดินทางกลับบ้านแล้วครับผม ตอนนี้เขากำลังเดินทางไปอัน ขอใบ ออกนอกประเทศเนาะครับผมคือใบเออนะใบ ใบจงสิบสองเนาะครับผม ก็ เขาไปขอที่ศาลากลางเนาะครับ เดี๋ยวนำไปเบิ่งกันครับ นี่ครับผมรถไป ตอนนี้เขาได้เข้าไป ทำการขอใบ จงสิบสองเนาะครับ เพื่อเดินทางออกนอกประเทศเนาะครับผม ต้องเตรียมเอกสาร บัตรประชาชน ใบกามาเนาะครับผม และกะพาสปอร์ต สามตัวนี้เนาะครับผมและก็ยื่นให้เจ้าหน้าที่เพิ่นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เพิ่นเฮ็ดให้เฮาเนาะครับผมปึ๊บพอเฮ็ดแล้วแล้วเนาะครับเพิ่นก็จะ หยิบใส่พาสปอร์ตให้เนาะครับผมเพิ่นจะหยิบให้จังซี่ ครึ่งหนึงตัวนี้เฮาจะไปยื่นที่สนามบินเนาะครับผมอยู่สนามบินเพิ่นก็ จะฉีกครึ่งนี้ออกไป และก็จะเหลืออีกครึ่งหนึงไว้เฮา เวลาเฮากลับเข้ามาเนาะครับผมเฮาก็เอาใบที่เหลืออีกครึ่งหนึงอ่ะยื่นที่สนามบินเอกสารตัวนี้ ตอนแรกที่ผมถามเพิ่นว่าไปขอที่กรมแรงงานเพิ่นว่ามานี่ผมมาถามที่กรมแรงงานจังหวัดเนาะครับมานี่กรมแรงงานจังหวัดเลยว่า ให้ลงมาจัดหางานจังหวัดว่าซั่นเอาใบจงสิบสองเนาะครับเราสามารถขอได้ทุกที่นะครับผมที่เป็น
สำนักงาน
สำนักงาน จัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดครับผม ไม่ว่าเราจะกลับมาพักกี่วันก็ต้องแจ้งนะครับผมมามือสองมือสามมือก็ต้องแจ้งครับผมและก็ เฮ็ดเอกสารถูกต้องนะครับผมเดี๋ยวไปรอเบิงมือบินนะครับผม ตอนนี้ก็ หมดเวลาพักแล้วนะครับผมก็จะได้เดินทางกลับเกาหลีแล้วบัดนี้ เฮาก็สิมาเช็คบิลอยู่สนามบินดอนเมืองเนาะครับผม ตีสองสามสิบอ๋อนี่ไงนี่ ตีสองสามสิบ เช็คอินที่ช่อง ห้าหก ไปเช็คอินกัน โอ้ยย่างไปเขาอัน สั้นฟืนคาดเขา เขาบอกสั้นธรรมดาให้มาฟังพี่เฮ้ยคือเป็นแต่ช่างแค่มือนี่แน่
บ่อยากกลับ
ก็อยากกลับแล้ว
เป็นหยัง เป็นไร กินเหรอ
ได้มาแล้วได้มาแล้วได้ส่วนลดของ King Power <laughs> อีกต่างหากโอ้ยเพื่อที่เข้าถึก <laughs> วันนี้ผมจะพาไป แจ้งกลุ่มแรงงานนะครับผมแจ้งขาออกนะครับผม ไป ไป ตอนนี้เขาจะไปแจ้งกลุ่มแรงงานนะครับกลุ่มแรงงานนี่ เห็นไหมนี่ รอเจ้าหน้าที่เฮ็ดเอกสารอยู่ครับแป๊บนึง มียืนตรงและถ่ายรูปด้วยนะ
ขึ้นค่ะ
ไป นี่เขาก็แจ้ง เอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับผม รอเข้าเกตครับผมตอนนี้ หายางหาแนวกินก่อนยังทีเข้าเกต ไปเจอกันในเกตครับผม ผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าตอนไปเช็คอินเนาะครับผม เพิ่นก็จะเอาพาสปอร์ตนำเฮาเนาะครับ และกับ ของผมเพิ่นก็จะถาม ว่าไปเฮ็ดอีหยังประมาณนี้นะครับก็เลยว่าไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานเพิ่นเลยว่ามีไอ้ ไอ ดี card บ่ซั่นก็เลยว่ามีอยู่ครับ เพิ่นขอ เพิ่นขอ ไอ ดี card เนาะครับก็เลยเอาให้เพิ่นคล้ายๆเพิ่นตรวจสอบประมาณนี้แหละนะครับผม ก็จั่งใดก็เตรียมเอกสารไว้เด้อ เวลาเพิ่นถามก็สิได้ให้เพิ่นง่ายๆครับผม แล้วแล้วเพิ่นก็คืนให้เราล่ะครับผม เรียบร้อยครับผมประมาณนี้เนาะ ตอนนี้เราก็เข้าเกตมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปรอขึ้นเครื่องบินกันเดี๋ยวให้เบิ่งทางในจักหน่อยนึง สำหรับเวลาที่เรานั่งเครื่องนี้ครับก็ ก็จะเป็นเวลาประมาณตีสองครึ่งเนาะครับผม ซึ่งเกตที่เราจะขึ้นเครื่องคือเกตที่ ยี่สิบสี่เนาะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบิน อินชอนแล้วนะครับผม ซึ่งอุณหภูมิข้างนอกตอนนี้ก็ ประมาณ สิบเอ็ด องศานะครับผม อ๋อ หนาว ยังใส่เสื้อแขนสั้นมาอยู่เลย ครับ เข้าไป ตมกันครับผม ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป ขึ้นรถไฟนะครับผม รถไฟมาพอดีเลย ไป เอา ตอนนี้เข้ามาฮอต Terminal หนึ่งแล้วนะครับผม เดี๋ยว เราจะเข้าไปด่านตมนะครับผม ไปแล้วครับ พอย่างออกจากหลังตมแล้วนะครับกับให้มาเบิ่งบอร์ดตรงนี้นะครับ ว่ากระเป๋าเฮามันโหลดอยู่ ล็อกใดนะครับผม ที่ผมลงมาก็จะอยู่ของแอร์เอเชียเนาะก็จะอยู่ล็อกที่เก้านะครับผมล็อกตรงนี้ จะต้องลงไปตรงนี้ไปเอากระเป๋าไว้ครับผม ไปกัน พอเอากระเป๋าแล้วเขาก็จะย่างเข้าช่องนี้นะครับผม ถูกเขาคุณย่างออกหลายๆนี่แหละย่างไปน้ำเขานี่แหละครับผมนี่ ไปออกไปทางนอกกันครับผม เขาย่างมาจากเกตแล้วก็จะมาซื้อตั๋วอยู่ทางหน้านี่นะครับผมออกจากเกตมากก็ เป็น terminal รถบัสรถครับผม เข้าไปซื้อตั๋วแล้วก็กลับ ตอนนี้ก็ได้ตั๋วมาเรียบร้อยนะครับผม เขาก็ จะเดินทางกลับที่พักนะครับผม ตอนนี้รอรถกัน ทัวร์อยู่นะครับผม ประมาณห้านาทีนี่แหละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มาอยู่เกาหลีนะครับผมหรือเวลาเดินทางกลับเดินทางอย่างกัน ประมาณนี้แหละครับผม แต่ก็มีอาจจะมีแบบหลงๆแน่เพราะว่าผมก็บ่เคยเนาะ มันก็เลยแบบเออก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เจ้าของเนาะครับผมก็เป็นซี่ล่ะ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย